สวัสดีครับจากช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับ วันนี้ก็มากับคลิปอ่าอันใหม่อันใหม่เป็น เขาเรียกว่ารักแท้แพ้ Fortuner รักแท้แพ้ Fortuner เป็นจังใด อืมที่เป็นจังใดกันก่อนหน้านั้นก็ทำอ่า อ่าอะไรอะ พี่บ้าถามหารถไส้ <laughs> มันเป็นของพี่บ้าถามทางเพื่อนละเอ่อขออนุญาตดนตรีเพื่อนมาใส่นะครับก็แต่งไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็จีลงลงเสียงไหมเพราะว่าเสียงรบกวนครับอันที่อันอันก้อนนะแล้วก็ มีทำเป็นคล้ายๆมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาฟังอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว test test อ่าเกิน เกินหัวจากหน่อยนึง อ่า ไปลองเพียวๆก่อนครับ มันอ่าเรียกว่าอะไรเออเดี๋ยว สำหรับเพลงนี้ที่แต่งขึ้นมามันจะเป็นประมาณว่านะครับจริงๆมันเป็นเอ่อ รักแท้แพ้แดดนั่นแหละเป็นรักแท้แพ้แดดแต่ว่าอันนี้มามาทำเป็นรักแท้แพ้ Fortuner นะครับ สำหรับของที่เขาทำคนของของคนพี่เดชเดชอิสระหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละเขาทำก็จะประประมาณว่าอันเพิ่นมีอ่ารถแดดรถแดดเจ้าของมีคิดตั้นคิดตั้นอ่าแบบ ผู้สาวไว้มักแดดอ่าสำหรับอันนี้ก็จะ อ่าทบทวนนิดนึงสำหรับอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าผู้สาวอยากให้ออกรถครับผู้สาวอยากให้ออกรถอืมได้คันยังไงอยากได้ Fortuner แต่ว่าผู้ชายเนี่ยเงินดาวบ่พอ ครับ บัดที่นี่ก็ ก็ อ่าเงินดาวบ่พอก็เลยผู้สาวน่ะก็เลยก็อยู่ในวัยประมาณทำงานเนี่ยแหละนะถ้าพูดถึงวัยนะอยู่ประมาณทำงานแล้วก็ไปเฮ็ดงานกันนะครับบัดที่นี่ก็ผู้สาวอ่ะล้อบ่ไหวครับล้อบ่ไหวเอ่อ อยากได้รถไส้ลายเอาไปมา เอ่อ ผู้หญิงอ่ะก็เลยไปไปพ่อผู้ผู้บ่าวใหม่นะไปจืดใจผู้บ่าวใหม่เพิ่นก็เลยหิ้วไป ในอันโรงแรมนะกะเรียบร้อยซั่นตัวบัดน่ะ บัดนี้ผู้บ่าวเรียบร้อยก็คิดถึงความเก่าโอ้ ผู้สาวคนนี้โอ้ไปนั่ง ไปนั่งรถคันใหม่ Fortuner เออนั่นแหละครับ Fortuner แล้วก็ บัตรรถเจ้าของเรียบร้อยเรียบร้อยพาเขาไปกะบางทีก็เบาะก็ขาด <laughs> เจ็บดาก <laughs> เอาเอาซ้ำนี่แหละไปเบิ่งกันครับมามันนี่เป็นจังไดนะก็ฝากติดตามไว้น้ำครับตอนนี้ก็ ที่เฮ็ดเป็นเพลงทำเป็นเพลงตัวเองนะอาจจะไปเกี่ยวกับรถกับลาอาจจะเป็น ผู้บ่าวเว็บร้อยอะไรมาบานแต่งมาแล้วก็เสียให้พี่คนที่เก่งเรื่องดนตรีแล้วก็ใส่ดนตรีให้ไปเป็นดนตรีของเจ้าของอันนี้ก็ลองทำครับลองทำดูครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยทำเป็นมิกเอ่อมิวสิกวิดีโอมาให้ท่านได้เบิ่ง นั่งนับเงินดาว ผู้สาวอยากได้ น้องบอกให้อ้ายซื้อให้ น้องอยากได้ขับไปเฮ็ดงาน เงินอ้ายบ่พอ เธอนั้นเลยมีคนใหม่ สาวโรงงาน คนงามหน้าใส ถูกเขาล่อไปที่ในโรงแรม เวฟร้อยคันเก่า เคยไปกับพี่ อ้ายได้มาเห็นมื้อนี้ น้องคนดีให้พี่รอเกอ นั่น fortuner เห็นเจ้านั่งหน้ากับเขา ลืมเวฟร้อย เคยนั่งกับเฮา อ้ายเลยนั่งเศร้า เขานั่งรถใหม่ รักแท้อ้ายแพ้แค่ fortuner อ้ายนั่งรอเธอหน้าโรงงานอ้ายได้แต่มอง สาวโรงงาน เย็บผ้าตึกอยู่ชั้นสอง เธออยากจะร้องระหว่างเธอทองกับ fortuner เลิกงานวันนี้อ้ายไปนั่งท่า รอโดนก็บ่เห็นมา อ้ายเห็นกับตา เขารับเธอไป นั่ง fortuner เธอบอกว่านุ่มสบาย บ่เหมือนเวฟร้อยคันเก่าของอ้าย เบาะนั่งกะขาด เจ็บดากคักแน่ รักแท้อ้ายแพ้แค่ fortuner อ้ายนั่งรอเธอหน้าโรงงานอ้ายได้แต่มอง สาวโรงงาน เย็บผ้ ตึกบีสันซอง เธออยากจะร้องระหว่างเธอทองกับ fortuner เลิกงานวันนี้อ้ายไปคอยท่า รอโดนอ้ายบ่เห็นมาอ้ายเห็นกับตาเขารับเธอไป นั่ง fortuner เธอบอกเบาะนุ่มสบายไม่เหมือนเวฟร้อยคันเก่าของอ้าย เบาะนั่งก็ขาดเจ็บดากคักแท้ น้องบอกเวฟร้อย ซ่อมไปหมดตังก็หลายบ่คือรถเขาคันใหญ่คันยาว ถึกใจเธอหลาย บ่ได้ เจ็บดา